นักเทศน์อย่างด็อกเตอร์ซากีไนท์ดึงดูดผู้ฟังได้เฉพาะเมื่อผู้ฟังไม่มีความรู้พอ คุณเอาด็อกเตอร์มาอยู่ร่วมกับคนที่ศึกษาพระคัมภีร์หรืออัลกุรอาน พวกเขาจะหัวเราะไล่ด็อกเตอร์ลงจากเวทีเลยทีเดียว ลองมาดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น เมื่อเราพิจารณาข้ออ้างของด็อกเตอร์ไนท์ ตามที่ด็อกเตอร์ไนท์พูดพระเยซูได้ทำนายการมาของมุฮัมมัดในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16
ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 พระเยซูคริสต์กล่าวว่า เราจะทูลขอพระบิดา จะทรงประทานผู้ปลอบประโลมใจอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อพระองค์จะได้อยู่กับท่านตลอดไป
ให้เราไปอ่านข้อพระคัมภีร์นี้ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 พระเยซูกล่าวว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะทรงประทานผู้ปลอบประโลมใจอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อพระองค์จะได้อยู่กับท่านตลอดไป ให้สังเกตว่าพระเยซูเรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาตรงนี้ มุสลิมเรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาหรือไม่ ไม่ เพราะตามอัลกุรอานพระเจ้าไม่ได้เป็นบิดาให้ใครเลย ก่อนที่เราจะมาดูความหมายของข้อนี้ เราจะเห็นว่าไม่ตรงกับคำสอนของอิสลามอยู่ดี ให้ด็อกเตอร์ไนท์พูดต่อ เขากำลังจะบอกว่ามุฮัมมัดเป็นนบีเท็จ อธิบายข้อความในข้อนี้สิด็อกเตอร์ไนท์พระเยซูคริสต์กล่าวในกิตติคุณยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16
เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะทรงประทานผู้ปลอบประโลมใจอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อพระองค์จะได้อยู่กับท่านตลอดไป หมายความว่าพระเยซูคริสต์จะไม่อยู่กับคริสเตียนตลอดไป พระผู้ปลอบประโลมผู้ที่จะมาทีหลัง นบีคนใหม่จะอยู่กับท่านตลอดไป
เขาว่าข้อนี้กำลังพูดถึงนบี น่าสนใจมากเพราะข้อนี้ไม่ได้เอ่ยถึงนบีเลย แต่ด็อกเตอร์ไนท์ทำอย่างนี้เรื่อยๆ คือเขาจะตีความกับสิ่งที่พระเยซูได้พูด เราจะพูดได้หลายอย่าง เพื่อตอบสนองด็อกเตอร์ไนท์ตอนนี้ เราอาจจะพูดได้ว่าเขากำลังปกป้องมุฮัมมัด โดยใช้หนังสือพระธรรมพระคัมภีร์ เล่มที่เปิดฉากด้วยการเป็นพระเจ้าของพระเยซู ในเริ่มแรกนั้นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า และในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระองค์ ฉะนั้นในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้น มาโดยพระวาทะ พระวาทะได้ทำอะไรอีกข้อ 14 พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนัง และทรงอยู่ท่ามกลางเรา และเราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง แน่ทีเดียวตรงนี้พูดถึงพระเยซู เป็นจุดเริ่มต้นของพระธรรมยอห์นตอนท้ายของพระธรรมยอห์นศิษย์ของพระเยซูชื่อโทมัสพูดกับพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ และพระเจ้าของข้าพระองค์ พระธรรมยอห์นได้กล่าวถึงการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ น่าแปลกที่มุสลิมจะใช้พระธรรมเล่มนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริง บรรยากาศแห่งความไม่รู้เรื่องทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ง่าย แต่เราจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้เลย เราจะชี้ให้เขาเห็นว่าในบทเดียวกันที่ดร.ไนท์กำลังพูดถึง พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา แปลกนะ3ใน99พระนามของอัลเลาะห์คือ ผู้ทรงนำทางทางทรงสัจจะและประทานชีวิต แต่เราจะไม่คิดว่าพระเยซูเอาพระนามของอัลเลาะห์มาใช้ ในบทที่ดร.ไนท์กำลังพูดถึง เราอาจจะสังเกตว่าในบทที่ดร.ไนท์กำลังพูดถึง พระเยซูอ้างว่าพระองค์สามารถตอบคำอธิษฐาน พระองค์พูดกับศิษย์ว่าพระองค์จะไปหาพระบิดา พระองค์บอกว่า สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติทางพระบุตร อะไรกันพระบิดาและพระบุตร พระบุตรจะตอบคำอธิษฐานของอัครทูต ฟังแล้วเหมือนอิสลามหรือเปล่า ไม่หรอกแต่เราไม่ต้องคิดมากเรื่องนี้ ดร.ไนท์พูดว่าผู้ช่วยหรือผู้ปลอบประโลมนั้นคือมุฮัมมัด พระเยซูพูดอะไรต่อเกี่ยวกับผู้ปลอบประโลมนั้น พระเยซูบอกว่าผู้ช่วยนั้นคือพระวิญญาณแห่งความจริง ตามอิสลามมุฮัมมัดใช่วิญญาณหรือ พระเยซูตรัสว่าโลกรับพระวิญญาณไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นพระองค์ ตามอิสลามมุฮัมมัดเป็นคนที่เรามองไม่เห็นหรือ พระเยซูได้พูดกับศิษย์ของพระองค์ในศตวรรษแรก แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ พวกเขารู้จักมุฮัมมัดหรือ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน มุฮัมมัดอยู่กับศิษย์ของพระเยซูในศตวรรษแรกหรือ และจะประทับอยู่ในท่าน มุฮัมมัดประทับอยู่ในศิษย์ของพระเยซูในศตวรรษแรกหรือ ฟังแล้วไม่เหมือนมุฮัมมัดเลย รู้ไหมเราจะชี้ทั้งหมดนี้ให้ผู้ติดตามดร.ซากินไนดู และถามเขาว่าข้อความตรงนี้หมายถึงมุฮัมมัดใช่ไหม แล้วเขาจะตอบคุณด้วยใบหน้าซื่อ ใช่ เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าพูดถึงมุฮัมมัด คือมุฮัมมัดคนเดียวที่พระเยซูพูดถึงในตอนนี้ แทนที่เราจะไปสู้กับความไม่รู้เรื่อง ความโง่ของผู้ที่ติดตามดร.ไนนั้น ให้เราเห็นด้วยกับเขาไปก่อน เพื่อที่จะโต้แย้งกันต่อ ตอนนี้เราจะคิดว่าพระเยซูได้พูดถึงมุฮัมมัดในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 เราจะคิดกว้างกว่านี้ได้หรือ แปลกดีนะเมื่อเราตามความคิดเขาขนาดนี้ ดร.ไนท์จะกลับต่อต้านอิสลามและสนับสนุนคริสเตียน อย่างไรหรือ ดร.ไนท์ไม่เพียงแต่อ้างคำพูดของพระเยซูถึงผู้ปลอบประโลมในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 แต่เขาจะอ้างอิงคำพูดของพระเยซูในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 7 พระเยซูพูดว่าอย่างไรดร.ไนท์
มีเขียนไว้ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 7 พระเยซูคริสต์ตรัสว่า อย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไปพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน
พระเยซูตรัสว่าอย่างไร
แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน
ใครเป็นผู้ส่งพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจ คำตรัสของพระเยซู
ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน เราก็จะใช้พระองค์มาเราก็จะใช้พระองค์มาเราก็จะใช้พระองค์มา
คำถามสำหรับมุสลิม ใครเป็นผู้ส่งมุฮัมมัด มุสลิมทุกคนจะพูดอย่างเต็มปากว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ส่งมุฮัมมัด เป็นนบี ตามคำสอนของอิสลามอัลเลาะห์เป็นผู้ส่งมุฮัมมัด มุฮัมมัดถูกส่งมาโดยอัลเลาะห์ ตามคำตรัสของพระเยซูและตามคำพูดของซากินไนท์เพราะเขาอ้างถึงข้อพระคัมภีร์นี้เป็นคำพยากรณ์ที่เชื่อถือได้ ใครเป็นผู้ส่งผู้ปลอบประโลม ผมจะเตือนคุณว่าพระเยซูได้ตรัสดังนี้ อย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป พระองค์ผู้ปลอบประโลมใจก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน ใครเป็นผู้ส่งผู้ปลอบประโลม พระเยซู ดังนั้นพระเยซูเป็นผู้ส่งผู้ปลอบประโลม ผู้ปลอบประโลมถูกส่งมาโดยพระเยซู อัลเลาะห์เป็นผู้ส่งมุฮัมมัด มุฮัมมัดถูกส่งมาโดยอัลเลาะห์ ถ้าผู้ปลอบประโลมนั้นคือมุฮัมมัด อย่างที่ด็อกเตอร์ซากินไนอ้าง แล้วพระเยซูคือใครเล่า ฮาเลลูยา ขอบคุณครับด็อกเตอร์ไนท์ที่ยอมรับว่าพระเยซูคือพระเจ้าของท่าน พระเจ้าของมุฮัมมัด และทรงเป็นพระเจ้าของมุสลิมทุกคน เนื่องจากด็อกเตอร์ซากีไนท์พิสูจน์ให้เราเห็น และสรุปว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า พี่น้องมุสลิมมีปัญหาแล้ว พระเยซูคือพระเจ้า แต่อัลกุรอานกล่าวว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า มีความหมายแค่สองแนว มุฮัมมัดไม่ใช่นบีแท้ เพราะมุฮัมมัดเป็นคนที่นำเอาอัลกุรอานมาให้ ซึ่งมีข้อเท็จว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า หรือไม่ก็มูฮัมหมัดเป็นนบีแท้ ซึ่งเริ่มแรกท่านยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แต่คัมภีร์ของท่านถูกบิดเบือน โดยมุสลิมที่มาทีหลัง ตามที่ดร.ซากินไนพูด มูฮัมหมัดไม่ใช่นบีแท้ หรือไม่ก็มูฮัมหมัดเป็นนบีแท้ แต่มุสลิมเองเป็นผู้บิดเบือนคัมภีร์ที่ท่านได้รับ มุสลิมไม่ต้องการพูดว่าอัลกุรอานถูกบิดเบือน ฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า มูฮัมหมัดเป็นนบีเท็จ เนื่องจากมูฮัมหมัดเป็นนบีเท็จ เราไม่ต้องไปฟังเรื่องงี่เง่าของดร.ไนว่า ผู้ปลอบประโลมคือมูฮัมหมัดและเราสามารถรับรู้ว่าผู้ปลอบประโลมนั้น คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ยิ่งกว่านั้น พระเยซูได้พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่านี้ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 15 ข้อ 26 แต่เมื่อพระองค์ผู้ปลอบประโลมใจได้เสด็จมาแล้ว ที่เราจะใช้มาจากพระบิดามาหาท่านทั้งหลาย คือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ทรงมาจากพระบิดานั้น พระองค์นั้นจะทรงเป็นพยานถึงเรา ตรงนี้เหมือนกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกส่งมาโดยพระเยซู แต่นี่ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา ไม่ใช่วิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นมา นี่คือพระวิญญาณที่มาจากพระบิดา และเมื่อพระวิญญาณอยู่ในผู้ติดตามพระเยซูที่ไหนก็ตามที่เขาไป ที่ไหนก็ตามที่เขาไป แม้เขาจะเดินทางทั่วจักรวาลนี้ ดังนั้นวิญญาณมีพระลักษณะของพระเจ้า ผู้ทรงดำรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทำให้ผมคิดถึงสดุดีซึ่งกษัตริย์ดาวิดเขียน สดุดีบทที่ 139 ข้อ 7-8 ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ทรงสถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในนรกดูเถิด พระองค์ทรงสถิตที่นั่น หากพระวิญญาณมีพระลักษณะของพระเจ้า ดังนั้นพระวิญญาณคือพระเจ้า อย่างไรก็ตามพระเยซูเป็นผู้ส่งพระวิญญาณ ดร.ซากินนะยอมรับแล้วว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ตอนนี้เรามีหลักฐานมากขึ้น พระเยซูเป็นผู้ส่งพระวิญญาณของพระเจ้า แต่เป็นไปได้อย่างไรที่พระเจ้าส่งวิญญาณของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้า ดูเหมือนว่าแนวความคิดอิสลามเรื่องพระเจ้าง่ายเกินไปที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ เราจะพบเรื่องนี้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ 48 ข้อ 16 ยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลกล่าว พระองค์บอกว่า จงเข้ามาใกล้เราฟังเรื่องนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นเรามิได้พูดในที่ลี้ลับ ตั้งแต่มันเกิดมาเราก็ได้อยู่ที่นั่นแล้ว และบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามา ฉะนั้นพระเจ้าถูกส่งมาโดยพระเจ้า พร้อมกับพระวิญญาณของพระองค์ อย่างไรก็ตามพระคริสตธรรมคัมภีร์ยืนยันว่ามีพระเจ้าองค์เดียว เรื่องนี้มาจากบทแรกของพระคัมภีร์ พระเจ้าตรัสว่า ปฐมกาลบทที่1ข้อ26 และพระเจ้าตรัสว่าจงให้พวกเราสร้างมนุษย์ตามแบบฉายาของพวกเรา ตามอย่างพวกเรา พระเจ้าพูดกับใคร พระองค์ไม่ได้พูดกับทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ไม่ได้เป็นผู้สร้างมนุษย์ พระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างมนุษย์ และพระเจ้าองค์นั้นที่ทรงเป็นผู้สร้างมนุษย์ เป็นพหูพจน์ พระเจ้าตรัสในบทแรกของพระคัมภีร์ ว่าพระองค์เป็นหนึ่งในด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งพระองค์เป็นมากกว่าหนึ่ง และเราสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในพระลักษณะของพระองค์เมื่อเราอ่านต่อในพระคัมภีร์ พอเราอ่านมาถึงพระธรรมยอห์น เรายังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้น หากเราไม่เข้าใจในคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพ ดร.ซากินไนท์จะพยายาม ให้ผู้ติดตามเขาเชื่อมั่นว่า อิสลามเป็นศาสนาเที่ยงแท้ สิความไม่รู้เรื่องของนักวิชาการมุสลิมเช่นซากินไนท์เขาพยายามที่จะพิสูจน์ว่ามูฮัมหมัดเป็นนบีของพระเจ้า แต่ในขณะที่เขาพยายามที่จะพิสูจน์ว่ามูฮัมหมัดเป็นนบีของพระเจ้า เขาพิสูจน์ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า โดยไม่ตั้งใจว่าพระเจ้าเป็นตรีเอกานุภาพพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมูฮัมหมัดเป็นนบีเทียมเท็จ ดร.ซากินไนท์และอามัดดีดัตซึ่งอยู่ก่อนเขา ใช้ชีวิตเพื่อจะให้ผู้ฟังของเขาหลงเชื่ออย่างไม่มีความรู้ แต่เมื่อเขาสอนแบบนี้ เขาเอาความจริงสำคัญสำคัญจากคัมภีร์เข้าในสมองของผู้ติดตาม ข้อความเหล่านี้คือเมล็ด เราสามารถที่จะรดน้ำมันได้ จนกระทั่งมุสลิมรู้ความจริงเรื่องพระเยซู สิ่งสำคัญที่เราสามารถทำได้คือ ใช้ข้อความเหล่านี้ที่ดร.ซากินไนท์ใช้และสรุปด้วยเหตุผล เพราะข้อเหล่านี้พิสูจน์ว่ามูฮัมหมัดเป็นนบีเทียมเท็จ ผมทำวิดีโอพวกนี้มาเป็นระยะหนึ่งแล้ว ถ้าท่านอยากเห็นอีกว่าการโต้แย้งของดร.ซากินไนท์ ดูถูกนบีมุฮัมมัดอย่างไร ให้ไปดูวิดีโอนี้ ในเดือนต่อๆไปเราจะมีคำพูดของดร.ซากินไนท์มาให้ท่านฟัง ให้กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอครั้งหน้า เพื่อติดตามท็อปนักวิชาการอิสลาม และช่วยพวกเราอย่างไรในเรื่องของการหักล้างอิสลาม และปกป้องพระกิตติคุณ ขอพระเจ้าอวยพร